ครับ เปิดฝาอบ สุดยอดครับของความน่ากิ๋นครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวอยู่ดีกินหวานครับ มากับแหมเมนูครับ ตอนเย็นๆ ก่อนตี้เฮาจะไปเชียร์วอลเลย์บอลแหมเกิ่งชั่วโมงครับ ต้องเยียะหื้อเสร็จภายในเกิ่งชั่วโมงนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวหลังจากจะได้กิ๋นก็คือ อาจจะได้กิ๋นช่วงเวลาดูวอลเลย์บอลนะครับ อ่ะ วันนี้ปี้หนานเกิ้มนำเสนอเมนูนี่เลยครับ นึ่งไก่น้ำพริก เฮาจะว่าน้ำพริกหยังดี นึ่งไก่พริกแก๋งอี้ดีกว่าเนาะ นะครับ นึ่งไก่พริกแก๋งดีกว่านะครับ นี่นะ เผื่อบางทีปี้ๆ เปื้อนๆ ตี้อยู่ตางกรุงเทพฯ มันจะหาวัตถุดิบได้ตวย มันก็บ่ยากครับ เฮาอาจจะเสริมนิดๆ หน่อยๆ เข้าไป เอาเป๋นนึ่งไก่น้ำพริกแก๋งก็แล้วกั๋นนะครับ นี่นะครับ ไก่จะใจ๊แบบนึ่งแบบเป๋นตั๋วก็ได้ นึ่งแบบเป๋นตั๋วปี้หนานเกิ้มเกยเยียะแล้วนะ แล้วก็ถ้านึ่งแบบเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นนี้ อันนี้แม่บ้านสายเขียวเปิ้นบอกว่าเยียะจาอี้มันกิ๋นง่ายกว่านะครับ เนาะ กิ๋นง่ายกว่า แล้วก็วิธีก๋านนึ่งมันจะมีนึ่งสองแบบ เดี๋ยวค่อยไปว่ากั๋นนะ มาดู มีวัตถุดิบอะหยังพ่อง ไก่เป๋นวัตถุดิบหลักละ แล้วก็พริกแก๋งตี้เฮาจะต๋ำลงไปนะครับ มันก็จะมีจะไคร้ หอมขาว หอมแดง ฮากผักป้อม ใบมะกรูดนี่เอามาแตนนะครับ ใบมะกรูดเอามาแตนผิวบ่าขูดเนาะ ช่วงนี้เก๊าบ่าขูดตี้ปลูกใหม่มันบ่ออกเตื้อนะครับ ไปกาดก็ลืมซื้อเนาะ แล้วก็จะมีข่าแหมน้อยนะครับ แล้วก็ตี้สำคัญก็คือ ขมิ้นครับทุกคน แน่ มีขมิ้นตวย ต๋ำน้ำพริกก็ขาดนี่บ่ได้นะครับ แน่ นะครับ ขาดพริกแห้งนะครับ แล้วก็ทำหื้อมันนัวรสชาติดีขึ้นก็คือกะปินะครับ เดี๋ยวเฮามาลงมือต๋ำกั๋นเลยดีกว่า ก่อนตี้เฮาจะต๋ำนะครับ เฮาจะหมักไก่ก่อนนะทุกคน เฮาจะหมักไก่ก่อน สูตรหมักไก่ของเฮาก็บ่ยากครับ ใส่น้ำมันหอยลงไปครับ นี่น้ำมันหอยลงไป พอประมาณนะครับ พอประมาณ เพิ่มความมันความอร่อยนะครับ ตี้สำคัญเฮาบ่ได้ลืมนะครับ ปี้หนานเกิ้มเยียะกิ๋นจะขาดบ่ได้เลย นั่นก็คือ เกลือหวานนะ หรือผงชูรสนั่นเองนะครับ ผงชูรสนั่นเองใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แหมอันนึ่งตี้ขาดไปบ่ได้ก็คือ ผงปรุงรสครับ ผงปรุงรสก็ใส่ลงไปนิดนึง นี่ ตี้จริงเอาก่าสามอย่างนี้ก็น่าจะอร่อยแล้วนะครับ แต่มันจะขาดพริกแก๋งไปบ่ได้ และตี้สำคัญพริกแก๋งตี้เฮาจะทำวันนี้นะ มันสามารถเอามาทำเป๋นน้ำจิ้มได้ตวยนะครับเปื้อนๆ ไป ลุยพริกแก๋งกั๋นดีกว่าครับ มาเริ่มต๋ำน้ำพริกครับ เป๋นพริกแก๋งสำหรับใส่ในนึ่งไก่ของเฮานะครับ ใส่อย่างแรกใส่เกลือลงไปครับ ใส่พริกแห้งครับผม ฮากผักป้อมครับ หอมขาวครับ วันนี้แอบใจ๊หอมขาวต่างประเทศนะครับ ข่าครับ ต๋ำเหียก่อนครับ เดี๋ยวมันจะต๋ำบ่ละเอียดครับ อ้าว พอตี้จะละเอียดนิดหน่อย ใส่แหมสามอย่างครับ ใส่จะไคร้ครับ หอมแดงครับ แล้วใส่ขมิ้นครับ แล้วก็ต๋ำต่อครับ อ้าว ละเอียดมาให้บะดีก็เอาละ ต่อไปใส่ใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดนี่แตนบะขูดนะครับ ถ้ามีบะขูดแนะนำเอาผิวบะขูดเน่อ ใบมะกรูดนี่เดี๋ยวเฮาเอาใส่ต๋อนนึ่งเอานะครับ แต่ถ้าบ่มีก็ใจ๊ใบบะขูดไป ใก้เคียงกั๋นครับ รสชาติใก้เคียงกั๋น ซึ่งกิ๋นได้เหมือนกั๋นเนาะ ต๋าม โอ้ ละเอียดเยอะเกินไปละก้านะครับ ไป ใส่อย่างสุดท้ายครับ กะปิ กะปิ ชอบนักใส่นัก ชอบน้อยใส่น้อยนะครับ ชอบนักก็จะมีกลิ่นน้อย ใส่น้อยก็มีความนัว บ่ใส่มันก็อาจจะบ่ค่อยนัวสักเต้าใดนะครับ ถ้าบ่รังเกียจกะปิก็ใส่เข้าไป หอมขึ้นมาทันทีครับทุกคน หอมแบบตลบอบอวน ทั้งจะไคร้ ข่า ขมิ้นนะครับ หอมขาว หอมแดง พริกเนาะ และตี้สำคัญคือแบบกลิ่นของใบมะกรูดนี่คือแบบชัดเจนมาก โอเค แค่นี้พอทุกคน ไป ก๋นใส่กั๋นครับ ก๋นใส่ไก่ ก๋นใส่ไก่ ต่อไปครับ เฮาจะเอาพริกแก๋งตี้เฮาต๋ำครับ มาก๋นใส่ไก่ครับ ไก่นี่เฮาหมักไปแล้วนะเพื่อนๆ ไก่นี่เฮาหมักไปเรียบร้อยละ ประมาณเกิ่งชั่วโมง หลังจากตี้เฮาต๋ำน้ำพริกไปนะครับ นี่เฮาก็เอาน้ำพริกเฮามากลนกับไก่ เพื่อหื้อมันแบบเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับ แต่ถ้าใผแบบชอบจะไคร้นะ ปี้หนานเกิ้มแนะนำว่าใส่จะไคร้เยอะๆ ได้ครับ อร่อยมากนะ ปี้หนานเกิ้มก็ชอบ แต่แม่บ้านบ่ปอเต้าใดครับ ก็วันนี้เฮาก็ทำเป๋นอาหารเมนูมื้อเย็น ก็ต้องวินวิน คนละครึ่งครับ ถ้าปี้หนานเกิ้มเยียะคนเดียวปู้นนะครับ จะไคร้นี่ 10 บาทปู้นนะทุกคน ใส่เข้าไปนี่นะ อย่างต่ำก็ 10 ต้นปู้นนะครับ แต่เฮาจะเอาแบบอ่อนๆ เนาะ เอาแบบหัวๆ มันต่ออันนะ ดูจากสีสันครับทุกคน สีสันสวยงามมากนะ วอลเลย์บอลก็จะมาแล้วครับทุกคน นี่ก็ฟั่งได้เนอะนะครับ เดี๋ยวเฮาจะต้องไปซื้อครกใหม่ครับทุกคน ครกมันแก่นน้อยล้ำไป เฮาเยียะของกิ๋นนักเนาะ ไก่ก็นี่ก็เป๋นโลปู้นละ เอาละครับ แต่มันจะเสี่ยงเลยนะครับไก่มันจะไอ้อย่างก็น้ำพริกมันจะเสี่ยงเลยนะ นี่เป็นน้ำเกิมแป้งไก่ไก่นี่เขาเอาแบบเขาห้องว่า เอา กกหมอปอที่แบบ เขาห้องว่ากินง่ายอีเนาะแม่บ้านเปิ่นบอกเคยชอบเป็นตัวนะแต่ปีนั้นเกิมชอบเป็นตัวแฮมะนะครับแต่แม่บ้านเปิ่นบอกว่ามันกินยากเขาก็ตามใจนิดนึงวันนี้เปิ่นออกตังนะครับอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วโอ๊กมันเนี่ยตัวนี้นะ โอ๊กมันเป็นอย่างว่าหลังมันปีนั้นเกิมพาแต่บาแหกหมดนะครับปีนั้นเกิมจะใส่ น้ำพริก นะครับสำหรับ เอาไว้เดี๋ยวแปลงน้ำจิ้มครับทุกคนนี่ เนี่ยฮะเขาจะเอาแปลงน้ำจิ้มครับเพราะว่า ถ้าเขาหมักเป็นตัวเนี่ยเขาเอาใส่ในอกมันจะบ่หายครับแต่ถ้าเขา เอาใส่แบบไก่ซับที่อีเขาจะต้องแบ่งไว้แปลง น้ำพริกให้หน่อยนี่ที่อีครับเดี๋ยวเขาควัดมาแปลงน้ำพริกครับโอเคไปนึ่งกันดีกว่าครับ เราต้มน้ำไว้รอเลยนะครับเปื่อนๆต้มน้ำให้มันเดือดนะครับใส่จะไคร้ใส่ใบบักกูดเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเฮะมาเฮะมันฮ้อน มือกำบะแป้ไหลไหม นี่นะครับ เราเอาซึ่ง นี่นะเอาไก่ใส่เข้าไปนะครับนี่ ถ้าเขาเนี่ยบนซึ่งนี่ไข่อดฮ้อนได้ก็อดไปแต่ปีนั้นเกิมอดไม่ได้ครับใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ แค่นี้ครับเราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 20-30 นาทีแล้วแต่ความเหนียวของไก่ แล้วก็ปิดฝาครับทุกคน เจอกันอีกสักครู่ครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับทุกคนพอตะกี้ลักมาเปิดละน่าจะสุกดีแล้วครับเปื่อยแล้วครับไก่เมืองถึงแม้จะเป็นไก่เมืองแต่น่าจะเป็นไก่เมืองเลี้ยงนะครับ เปื่อยเร็วอะละครับเปิดพระอบ สุดยอดครับของความน่ากินครับทุกคน ต่อไปครับเราก็จะมาใส่ผักป้อมกับต้นหอมครับโรยลงไป นะครับโรยลงไปเลย แหมนิดนึงแหมนิดนึง โอเคครับปิดไฟครับทุกคน เดี๋ยวหลังจากนี้เราไป กินกันเลยดีกว่าครับ ลืมไปครับเดี๋ยวเราจะต้องทำน้ำจิ้มด้วยนะครับก็เอา น้ำที่เรานึ่งเนี่ยนะครับตักใส่ สัก2ปากก็พอแล้วครับเราจะเอาแบบความเข้มข้นครับ น้ำนี่ก็จะหอมหอมนะแถมปากหนึ่งแถมปากหนึ่งโอเคประมาณนี้ไปกินกันของแต่ละ มาครับทุกคนตอนนี้ สวยงามอลังการมากเลยครับ นี่ครับไก่นึ่งครับไก่นึ่งเป็นไดพอครับทุกคน สีสันสวยงามเหลือเกินครับสำหรับไก่นึ่งน้ำพริก แกงเนาะหรือพริกแกงนั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนนี่ขาดไปบ่ได้ครับสำหรับ น้ำพริกก้อนโอโร่ของเฮานี่นะ ก้อนโอโร่นะครับ ตะกี้เฮาใส่ น้ำซุปมาเรียบร้อยแล้วก็เอาใส่ในนี่เลยครับ แล้วก็ละลายครับทุกคน แหม สุดยอดครับ สุดยอด เดี๋ยวชิมพอก่อนว่าน้ำพริกนี้ ครบรสหรือยัง หรือขาดอูมามิ ใส่น้ำปลานิดนึง <coughs> แอบเผ็ดนะนี่ <coughs> นะ ใส่น้ำปลานิดนึงครับ ใส่น้ำปลาก็หอมขึ้นมาแหม นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มนะครับ โอ้โห ชิมก่อน ชิมก่อน
ผักป้อม
คอยคือดีอะ <coughs> ทุกคนดีมาก
ผักป้อม
อ่ะ นี่นะครับ ผักป้อมที่เหลือตะกี้ที่เขาใส่บะหมดครับ เขาจะโรยในน้ำจิ้มนะทุกคน โรยในน้ำจิ้มเลยครับ หน้าตาน่ารับประทานจริงๆครับทุกคนครับ โอ้โห พี่หนังเกิ้มขออนุญาตกินขาเดียวนะครับ พอดีว่าติดพันวอลเลย์บอลอยู่ จะชิมให้ปีๆเพื่อนๆดูครับ นี่ ขาไก่นึ่งครับ ขาไก่นึ่ง นี่เป็นไก่เมืองนะครับ ไก่บ้านเฮาเลย เปื่อยนุ่ม รสชาตินะครับ มันจะมีสาบ มันจะได้กลิ่นพริกแกงเนาะ กลิ่นพริกข่าตะไคร้ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ไก่เนี่ยเฮาได้หมักแล้ว รสชาติไก่ก็จะกลมกล่อม และที่สำคัญคือ เฮาจะได้รสชาติของพริกแกงจริงๆนะครับ ใครชอบกินแบบพริกแกง พริกแกงนะ นี่ แล้วก็จิ้มลงไปที่ อร่อย มันต้องมี น้ำให้หน่อย กินเปล่าๆก็อร่อยครับ ยิ่งเฮาจิ้มกับน้ำพริก น้ำพริกแกง น้ำจิ้มเฮานี่คือซ้ำโออาอลังการเวอร์วัง อร่อยครับ แหมจื้นแหมจื้น สิ่งที่ทุกคนต้องถามหาแน่นอนนั่นก็คือ กลืนมันหรือไตกันนะครับ กินตับจังไรกินไตจังลืม ที่คนเฒ่าจุเฮา ประมาณนี้เลยครับ
นี่ครับช็อตเสิร์ฟมาแล้ว กลายเป็นว่า
โหดีอ่ะ
ต้องรับบอลแรกเองซึ่ง
อร่อยมากทุกคน คือ
วิ่งลงมา
ไก่นึ่งเขาก็หอมหอมนะครับ <coughs> ไก่นึ่งเนี่ยมันจะมีสองสูตรเนาะสูตรหนึ่งกับ หม้อจีอีนะครับ มันจะมีน้ำ บ่ฮู้ว่าปีๆเปื้อนหันก็ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนะครับ มันก็เหมือนการต้มการตุ๋น อย่างหนึ่ง แหมสูตรหนึ่งก็คือแบบนึ่งแบบแห้งๆ เดี๋ยวเขาจะ มีโอกาสเขาจะแยกกันแหมเตื้อหนึ่งสำหรับนึ่งแบบแห้งๆที่เขาบ่มีจานฮองนะครับเขาเอาตองเข้าฮองแล้วก็นึ่งไป โอ้อันจะอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันเอาผักเอาอย่างฮอง กินจะอันก็เหมาะมันจะแห้ง คือพริกแกงมันจะเกาะติดอร่อยไปแหมแบบหนึ่งนะครับ เอาละครับ วันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะปี้เปื้อนๆบ่มีเวลาคุยปี้เปื้อนๆจริงๆนะครับ เพราะว่าติดพันอยู่กับวอลเลย์บอลอยู่นะครับ ก็ขออนุญาตปี้เปื้อนๆนะครับ ใครอยากทำตาม ใครอยากลองทดลองทำทดลองสูตร เอาเลยครับ เต็มที่รับรองเมนูนี่ดิบๆ อร่อยๆ เมืองๆ นะครับ รสชาติในสไตล์พริกแกงแบบเมืองๆ อร่อยแน่นอนครับ เจอกันใน EP ต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงหื้อกำลังใจในทุกช่องทาง พิมพ์คอมเมนต์กันมา บอกว่าอยากกินเมนูหยัง เอิ้นมา เดี๋ยวปี้หนานเกิ้มจัดหื้อครับ ลาไปก่อนครับทุกคน กับเมนูนี้ครับ ไก่นึ่ง ไก่นึ่ง